5 ตัวนะคะ รีวิวนี้ไม่มีสปอนนะคะ ชอบมากอยู่ใน top 5 ของพี่ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Phaptawan Channel อยู่กับแพรวเองค่ะ เพื่อนๆคะวันนี้นะคะ ขอมาเราก็จัดให้นะคะ เป็นคลิปที่มีคนเรียกร้องมานะคะ แล้วแพรวก็รู้สึกว่าดีอะน่าทำตามนะคะ ก็คือรองพื้น top 5 ของแพรวนะคะ แพรวใช้จริงไม่สปอนนะคะรู้สึกว่ามันเป็นคอนเทนต์ที่ดีอะแพรวก็ไม่เคยหยิบมาพูดแบบรวมๆเลยนะคะ แพรวก็เลือกมา 5 ตัวนะคะ วิดีโอนี้จะเป็นวิดีโอรีวิวรองพื้นนะคะ แต่ว่าเราก็จะไม่ได้ทาบนหน้าเนาะเพื่อความรวดเร็วแพรวทำวิดีโอแยกไว้ต่างหากแล้วเพื่อนๆสามารถคลิกไปดูได้นะคะเดี๋ยวแพรวจะใส่ลิงก์นี้นะคะ ก็เวลามันขึ้นเป็นชื่อผลิตภัณฑ์ เพื่อนๆก็คลิกไปดูได้เลย ทุกอย่างที่แพรวพูดนะคะ ในคลิปนี้ก็คือสิ่งที่แพรวคิด สิ่งที่แพรวสัมผัสมาแล้วก็อยากจะมาถ่ายทอดบอกต่อให้เพื่อนๆฟังนะคะ แพรวเป็นคนที่มีผิวผสมนะคะ ผิวแทนอาบแดดเนาะตกกระอ่ะเพราะว่าแบบอาบแดดเยอะแล้วก็กรรมพันธุ์ด้วยนะคะ ผิวเนี่ยระคายเคืองง่ายนะคะ แต่พันธุ์บางอย่างส่วนผสมบางตัวอะไรเงี้ยที่เราแพ้หรือว่าที่เราแบบใช้แล้วแบบมันยิบอะไรเงี้ยรองพื้นที่เราใช้ที่เราจะมารีวิวเนี่ยไม่มีผลข้างเคียงตรงนั้นเลยนะคะแพรวขอเชิญชวนนะคะ ถ้ายังไม่ได้ติดตามกันตามโซเชียลมีเดียนะแพรวขอเชิญชวนไปกดไลค์นะคะ กด follow ให้แพรวให้กำลังใจแพรวได้ตามโซเชียลมีเดียด้านนี้เลยนะคะ โพสเนื้อหาเกี่ยวกับ beauty ออกกำลังกาย ความงามอะไรต่างๆ ของเราก็ข้อคิดดีๆนะคะ ไปเรื่อยก็เป็นเพื่อนกันไว้ฝากไปติดตามด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ รองพื้น top 5 แบบไม่สปอนนะคะของแพรวนะคะ มีอะไรบ้างแล้วอะไรใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ ตามไปดูกันได้เลยค่ะ มาพูดถึงตัวแรกกันเลยคือเอามาไว้ที่ 1 ก็คือลูกรักที่สุดนะคะ จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากนี้นะคะ Lancôme Teint Idole นะคะ Beyond คำว่า Queen สำหรับรองพื้นตัวนี้ คิดดูว่ามี 2 สี จะบอกว่าตั้งแต่เป็นบล็อกเกอร์มานะ ไม่เคยตกหลุมรักรองพื้นตัวไหนแรงมากเท่านี้ พูดอย่างนี้ดีกว่า ที่เรามี2สีนะคะ เพราะว่าเพื่อเอามาผสมกันเพื่อให้มันแบบเข้ากับผิวทุกครั้งที่ทาไม่ว่าเราช่วงนั้นเราจะแทนมากหรือเราจะแทนน้อยเราจะขาวขึ้นมาหรืออะไรเงี้ยก็คือแบบมี2ขวดเลยนะคะ มีเบอร์ 045 กับ 050 นะคะ 45 กับ 50 ทาแล้วให้ผิวสวยทากี่ครั้งนะคะ ก็มีคนทักก็เลยรู้เลยว่า <laughs> มันแบบมันดีจริงๆตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันจะเป็นเนื้อ matte นะคะ แต่จริงๆถามว่า matte ไหมไม่ได้ matte รู้สึกแบบผิวแห้งผากอะไรเงี้ยมันก็ยังมีจุดที่มันแบบให้ผิวเนี่ยดูเป็นธรรมชาติปกปิดแบบปานกลางถึงสูงนิดนึงแล้วกันมันไม่ได้แบบปิดมากนะคะเขาบอกคุมมันแต่ส่วนตัวแพรรู้สึกว่ามันไม่ได้ทำให้หน้ามันเพิ่ม แต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบคุมมันแห้งแก๊กอะไรเงี้ยอีกอย่างหนึ่งที่แพรชอบมากๆสำหรับรองพื้น Teint Idole ตัวนี้นะคะ เมื่อเวลาทาลงไปบนผิวเนี่ยมันจะรู้สึกแบบมันจะเป็นเหมือน layer เพิ่มขึ้นมาบนผิวนะคะแล้วมันจะทำให้ผิวเนี่ยดูแบบสวยเนียน smooth ดูแบบผิวนุ่มลื่นอะไรเงี้ยมีสีให้เลือกเยอะนะคะ ก็จะบอกว่า Teint Idole นี่คือรักมากขอให้มาเป็นเบอร์หนึ่งเลยค่ะ รองพื้นตัวที่2นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวโปรดในช่วงที่เรายังไม่ต้องใส่แมสออกจากบ้านแบบไปเที่ยวกลางคืนอะชอบมากชอบมากจริงๆ รองพื้นที่ว่านี้ก็คือนี่นะคะ YSL All Hours Encre de peau นะคะ มันเป็นรองพื้นที่แบบติดทนนะเขาบอกว่าติดทนแบบ 24 ชั่วโมง ติดทนจริงๆ มีเฉดสีให้เลือกถึง 32 เฉดสีนะคะ ก็ดีเลยสำหรับคนที่แบบเลือกรองพื้นแล้วเลือกยากอะไรเงี้ย มันก็มีตัวเลือกให้เลือกเยอะก็ไปดูได้ที่เคาน์เตอร์ YSL นะคะ ตัวนี้เนี่ยมันคุมมันจริงๆนะคะ แล้วก็เนื้อเนี่ยมันจะค่อนข้างเข้มข้นหน่อย มันจะติดทนมากๆเลยก็คือทาแล้วมันก็แห้งไปบนผิวเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำหรับรองพื้นตัวนี้คือปกปิดดีมากนะคะ คือทาไปแล้วอะ่ะมันก็ปิดผิวจริงไปเลยอะ่ะ ทาไปเที่ยวกลางคืนคือเลิศจริงๆ ไม่ต้องเติมทาออกจากบ้านแล้วก็ออกจากบ้านเลยนะคะ all out แบบ all out จริงๆ <laughs> ในส่วนของสีเนี่ยก็มีให้เลือกไม่เลวเลยนะ ที่แพลใช้ก็คือ BD60 นะคะ ก็พอดีกับผิวอยู่อะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยมัน matte สำหรับคนที่หารองพื้นที่มัน matte หรือว่าเป็นคนผิวมันแล้วอยากทาแล้วมันคุมมัน หรือว่าทาแล้วแบบคือไม่ชอบแบบให้ผิวมันแบบ glow แบบมากๆอย่างเงี้ยนะคะถ้าจะบอกว่าในเรื่องของ matte ไม่ matte glow ไม่ glow อ่ะเดี๋ยวนี้รองพื้นหรือว่าแป้งหรืออะไรอย่างเงี้ยรองพื้น matte แต่ทาแป้งแล้วที่ทาแล้ววาวมันก็วาวได้เหมือนกันนึกออกปะมันก็แล้วแต่เราจะ mix and match กับตัวผลิตภัณฑ์ได้เลย แต่ว่าในเรื่องของเนื้อเนี่ยมันจะคุมมันอันนี้คุมมันจริงๆพูดเลยว่ารู้สึกได้เลยว่ามันแบบทาแล้วมันแบบ มันดูดซับความมันได้ดีนะคะแล้วก็ติดทนนานนะคะ ก็เป็นรองพื้นอีกตัวที่แนะนำเลย ตัวต่อมานะคะ อีกตัวหนึ่งที่แบบชอบมากๆแล้วก็ทำรีวิวแบบเป็นวิดีโอใหญ่นะคะ ก็ขึ้นลิงก์ไว้ให้ด้านบนตรงนี้นะคะ ก็คือตัวนี้เลยค่ะ Shu Uemura นะคะ Unlimited Glow นะคะ เป็นรองพื้นที่ผิวหายใจได้คือทาแล้วสบายผิว มันจะมีอีกอันนึงที่เป็น Unlimited ที่ออกมาก่อนหน้านะคะ ตัวนี้เนี่ยมันจะเขาบอกว่าในส่วนของ pigment เนี่ยในตัว glow เนี่ยใส่น้อยกว่าแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะ พอทาแล้วอ่ะมันก็ยังรู้สึกว่ามันปกปิดนะคะ มันไม่ได้แบบว่าตามมีตามเกิด ไม่ได้ช่วยส่งเสริมอะไรฉันเลยอะไรเงี้ย คือตัวนี้เนี่ยมันก็ยัง correct ในเรื่องของจุดบกพร่องของผิว สีผิวสม่ำเสมอนะคะ แล้วก็มีสารบำรุงเข้ามานะคะ มีการสะท้อนแสง จะมีความแบบเล่นไฟอะเมื่อออกแดดโดนแสง โดนไฟอะไรเงี้ย มันก็จะสะท้อนแสงนะคะ ให้ผิวเนี่ยดู glow ความแบบมิติวาวขึ้นมานะคะ ถึงจะไม่ได้วาวเท่าแบบ cushion เกาหลีหรืออะไรต่างๆนะคะ แต่พอจะบอกว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่แพลชอบเพราะว่าทาแล้วผิวสวยมาก ตัวนี้เนี่ยสบายผิวในเรื่องของความติดทนเนี่ยก็ไม่ขี้เหร่นะ ก็คือแบบก็เอาอยู่อะดูกดไปดูได้ตามรีวิวเลยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ใช้แล้วชอบ แพลใช้เบอร์ 734 Rich Beige ค่ะ อยู่ใน top 5 ของพี่ได้เลยค่ะ ตัวต่อมานะคะก็เป็นตัวที่แพลเพิ่งทำรีวิวไปนะคะ ตัวนี้จาก NARS นะคะ เป็นรองพื้นตัวใหม่ล่าสุดเลยคือ NARS Light Reflecting Foundation นะคะ สีที่แพลใช้คือสี Barcelona นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นรองพื้นที่ให้ความรู้สึกสบาย เนื้อมันจะแบบเกลี่ยง่ายนะคะ แล้วก็แบบมีความบางเบา spreadable คือแบบทาแล้วมันไปอะตัวนี้เนี่ยมันมีส่วนผสมที่มันเป็นบำรุงนะคะ ใส่มาแบบหลาย 10% 70% ถ้าจำไม่ผิด 70% หรือเปล่า มีในคลิปนี้นะคะ ก็กดไปดูได้เหมือนกัน ตัวนี้เนี่ยเป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นลูกรักนะคะ ตอนนี้แบบผิว glow อะไรเงี้ย ยิ่งใช้คู่กันกับแป้ง Light Reflecting นะคะ คือแบบ สวยอะอายุมากขึ้นแล้วอะไรเงี้ยรู้สึกว่าอยากให้เมคอัพของเราเนี่ยมันแบบดูโปร่งแล้วก็ดูเหมือนแบบผิวดีมาจากภายในอะไรเงี้ยไม่ได้แบบอยากแต่งแต่งแต่งให้มันแบบปกปิดอะไรเยอะๆเหมือนหรือว่า create หน้าใหม่ผิวใหม่เหมือนแบบก่อนหน้านี้นะคะจริงๆพาวคิดว่ามันเป็นเทรนด์การแต่งหน้าเทรนด์เมคอัพด้วยแหละที่มันแบบเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยเฉดสีที่มีให้เลือกก็ค่อนข้างเยอะนะคะเหมือนจะเข้ามาไทยประมาณ20เฉดสีนะคะก็ต้องมีสีที่มันเข้ากับสีผิวเราอะสักสีแน่นอนนะคะติดทนแบบไม่แย่เลยนะเราต้องดูด้วยว่าเราอยากจะทานานแค่ไหนหรืออยากได้ผิวแบบไหนหรืออะไรเงี้ยถ้าจะไปเปรียบเทียบกับตัวแบบก่อนหน้าอะไรเงี้ยมันก็คนละฟังก์ชันการใช้งานกันนะคะตัวหนึ่งที่ดีมากสำหรับทาแล้วก็เหมือนแบบใช้ชีวิตประจำวันอะไรอย่างเงี้ยใช้มือทายังได้นะเพราะว่า ตัวสุดท้ายนะคะมาเป็นแป้งแล้วก็จะบอกว่าราคาน่ารักมากตัวนี้ก็คือแป้งศรีจันทร์นะคะ Super Coverage Foundation Powder นะคะสีที่แพลใช้คือ 135 Golden Natural นะคะดีเกินคาดใช้บ่อยนะเพราะว่าหน้าแป้งที่เป็นดอกไม้ก็คือหายไปแล้วนะคะทำให้สำหรับคนที่เร่งรีบนะการแต่งหน้าเนี่ยเร็วขึ้นมากเลยเพราะว่าทาครีมใช่ไหมคะกันแดดทาคอนซีลเลอร์แล้วก็ทาแป้งตัวนี้ทับตรงแบบทับที่ทาคอนซีลเลอร์ลงไปก็คือเสร็จแล้วในส่วนของรองพื้นที่เหลือก็มาแบบ contour เขียนคิ้วอะไรต่างๆตัวนี้เนี่ยเน้นมาเลยว่ามันแบบปกปิดนะคะแล้วก็คุมมันเวลาใส่แมสอะไรเงี้ยมันตัวนี้ก็คือหลุดน้อยอะ่ะเป็นแป้งผสมรองพื้นที่แบบดีมากๆแล้วก็ดีเกินคาดนะคะแพลไม่รู้ว่าคนพูดถึงเยอะหรือเปล่าแต่ว่าสำหรับแพลก็คือตัวนี้เนี่ยอยู่ติดกระเป๋าเครื่องสำอางเวลาแบบแพลเดินทางไปไหนมาไหนบางทีเนี่ยเราไม่ได้อยากทารองพื้นที่เป็นแบบรองพื้น liquid ตลอดเวลานะคะบางทีแบบขี้เกียจเอาแปรงเนี่ยแตะตัวแป้งอันนี้แล้วก็ทาทาทาก็คือก็เสร็จรู้สึกว่าผิวเนี่ยสวยอะมันก็มีการปกปิดที่ดีแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยแพลก็ใช้ร่วมกับคอนซีลเลอร์ด้วยนะคะก็เอาเป็นว่าอีกตัวหนึ่งที่แบบดีแล้วก็ชอบมากๆค่ะ จบไปแล้วนะคะเพื่อนๆรีวิว top 5 รองพื้นของแพรวนะคะในดวงใจแบบไม่สปอนนะคะเพื่อนๆคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างคะชอบไม่ชอบหรือว่ามีตัวไหนที่เพื่อนใช้หรือว่าเพื่อนอยากแบ่งปันสามารถมาเมาส์กันได้นะคะพิมพ์ไว้ใน comment box ข้างล่างได้เลยค่ะแพรวตอบทุกคอมเมนต์แน่นอนนะคะถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้นะคะก็สามารถให้กำลังใจแพรวนะคะได้ด้วยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็ติดตามแพรวได้ตามโซเชียลมีเดียด้านล่างนี้เลยค่ะขอบคุณที่รับชมนะคะไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ